ราชวงศ์กัมพูชา สมเด็จกรมขุนนโรดม สิริวุธ สมเด็จกรมขุนนโรดม สิริวุธ ประสูติเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2494 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระนโรดม สุรามฤต และคุณเทพกัญญาโสภา มีพระเชษฐภคินีร่วมพระอุทรหนึ่งพระองค์คือ พระองค์เจ้านโรดม วิชรา เป็นพระราชอนุชาต่างพระชนนีของพระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุ และเป็นพระราชปิตุลาในพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม สีหมุนี รัชกาลปัจจุบัน พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งทางการเมืองของประเทศ อาทิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2536 ถึง พ.ศ. 2537 เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของพรรคฟุนซินเปก และดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในปี พ.ศ. 2547 ถึง พ.ศ. 2549 พระองค์ยังร่วมมือกับ ซาเคง นักการเมืองของประเทศ ในการผนึกกระทรวงมหาไทและกระทรวงอื่นๆ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน ด้านชีวิตครอบครัว พระองค์เสกสมรสกับนักนางนโรดม วาสนาดีวา สิริวุธ มีพระบุตรดังนี้ หม่อมเจ้านโรดม สิริฤทธิ์ หม่อมเจ้านโรดม รัศมี หม่อมเจ้านโรดม สารา และหม่อมเจ้านโรดม มหาฤทธิวงศ์